เบอร์ไม่มีขาย
ตอนนี้นะครับผมกำลังจะมาตรวจดูว่าแมสเนี่ย เหมาะสมไหมนะครับแล้วก็ถูกต้องไหมนะครับว่าได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ วิธีการคือที่เราซื้อแมสกันมาเนี่ยนะครับบางทีเราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยที่ถูกต้องเป็นยังไงอันนี้นะครับผมจะให้ท่านดูเลยนะครับว่า เราลองตัดดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันเป็นชั้นกรองแบบไหนบ้างนะครับ เราเปิดดูไส้ในกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันกรองได้คุณภาพตามมาตรฐานไหม ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ มันจะ เห็นไหมฮะใยจะเหนียวด้วยนะครับและนี่อันนี้แหละครับนี่ตัวนี้ตัวสำคัญ นี่อันนี้ฮะที่ถูกต้องคือใยตรงกลางตัวนี้เห็นไหมครับ แล้ววิธีการทดสอบนะครับก็คือ นะฮะเดี๋ยวผมรบกวนแม่ช่วยถือนิดนึงแม่ ถือนิดนึงนะครับ
อืมเออใช่แล้ว
ถือนะ นี่
ทดสอบ
ทดสอบนะครับ เห็นไหมครับ เห็นสภาพไหมครับว่ามาอย่างนี้คือแมสที่ถูกต้องนะครับที่คุณภาพที่ควรจะต้องใช้กันนะครับโอเคนะครับเราจะได้รู้กันขอบคุณมากนะครับ
อืม